ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ จี อี New Normal
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน <laughs> คุณผู้ฟังค่ะในวันนี้นะคะช่วงบ่ายกับรายการ หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า Variety ค่ะรายการสาระดีๆซึ่งดิฉันอนุมาชัยเศรษฐ์รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะกลุ่มแรกผ่านไปตอนนี้กลุ่มที่สองซึ่งเป็นกลุ่มสุดท้ายนะคะของการ จัดรายการ สุขภาพดีกับ จี อี New Normal นะคะ ในเทอมนี้แล้วเนื่องจากว่า ก็มีน้องนักศึกษา สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันที่จะมาให้ความรู้ให้สาระเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะในช่วงของ จี อี New Normal เนี่ยในทุก เทอมนะคะหรือว่าทุกภาคการศึกษาและสำหรับภาคการศึกษาที่สองหรือว่าเทอมสองนี้น้องกลุ่มนี้ก็ถือเป็นกลุ่มสุดท้ายส่งท้าย รายการด้วยแหมความคับคั่งมากเลย <laughs> เจ็ดคนนะ เจ็ดคนนะคะที่จะมาร่วมคุยกันในรายการดิฉันขออนุญาตให้น้องเขาได้แนะนำตัวก่อนเนาะให้น้องได้แนะนำตัวเลยค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะครับผมนายธีรพัฒน์ บุรณศรีครับคณะ มนุษยศาสตร์และนิเทศศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นปีที่หนึ่งมหาวิทยาลัยพายัพครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทริก คลิเมน เรียนคณะมนุษยศาสตร์และนิเทศศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษปีที่หนึ่งครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมนายบุญยวีขำหิรันนะครับมาจากคณะมนุษยศาสตร์และนิเทศศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษครับชั้นปีที่หนึ่งเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะภาษาอังกฤษกันหมดเลยนะคะวันนี้นะคะค่ะวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของโรค ทางจิตใจโรคหนึ่งซึ่งหลังๆมานี่เป็นกันเยอะมากและทุกเทอมนะจะต้องมีหนึ่งกลุ่มแหละที่นำเรื่องนี้นะคะมาพูดคุยกันนะคะนั่นก็คือเรื่องของ
ของโรคซึมเศร้าครับ
โรคซึมเศร้านั่นเองนะคะ อย่างที่เราเคยคุยกันไปหลายครั้งแล้วนะคะว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยหลังๆมาเป็นกันเยอะมากแล้วก็ไม่เลือกวัยด้วยนะคะไม่เลือกเพศไม่เลือกวัยเลยเด็กวัยรุ่นบางคนก็เริ่มที่จะเป็นมีอาการของโรคซึมเศร้าเหมือนกันนะคะรวมถึงผู้สูงอายุบางคนก็มีปัญหาเรื่องของโรคซึมเศร้านะอย่างที่บอกไปทุกเพศทุกวัยต้องเอ่อคอย สังเกตตัวเองแล้วก็คอยระมัดระวังโรคนี้ไว้ให้ดีบางทีมันอาจจะอยู่ใกล้ๆเราโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะคะค่ะโรคซึมเศร้านะคะน่าสนใจอย่างไรนะคะแล้ว เรา ควรที่จะให้ความสำคัญกับโรคนี้ยังไงเดี๋ยวต้องมาฟังน้องๆเขาได้ พูดคุยนะคะเรื่องของโรคซึมเศร้าให้เราฟังแล้วล่ะค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผม ครับผมจะเริ่มด้วยการที่ ความหมายเกี่ยวกับโรคซึมเศร้านะครับ โรคซึมเศร้านะครับเป็นโรคทางอารมณ์ที่ พบบ่อยในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายและพบได้ในทุกช่วงอายุนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกิดเหตุการณ์เลวร้ายที่ส่งผลกระทบต่อความรู้สึก เช่น การสูญเสีย ความผิดหวัง หรือการหย่าร้าง การเป็นโรคนี้ไม่ได้มีความหมายว่า คนที่เป็นนั้นอาจจะเป็นคนอ่อนแอเสมอไปครับ หรือว่าล้มเหลวหรือไม่มีความสามารถ เพราะไม่มีหลักฐานทางการแพทย์ยืนยันว่า โรคซึมเศร้ามีสาเหตุส่วนหนึ่งจากการทำงานของ ระบบสมองที่ผิดปกติในปัจจุบันครับ โรคซึมเศร้าสามารถรักษาได้ด้วยการใช้ยาและการรักษาทางจิตใจ หากไม่ได้รับการรักษาอาจจะเกิดผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน การทำงาน และความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะครับ นำไปสู่ภาวะซึมเศร้าที่รุนแรงมากขึ้น เช่น มีอาการหลงผิด หูแว่ว มีความคิดทำร้ายตนเองหรือฆ่าตัวตายได้เลยครับ
ต่อมานะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
อาการโรคซึมเศร้านะครับ เมื่อเกิดครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สามารถเกิดขึ้นได้อีกครั้งครับ เพราะว่าเป็นโรคที่เกิดขึ้นเป็นระลอกครับ ก็อาการที่จะพบได้เสมอนะครับ ก็จะเป็นพวกรู้สึกเศร้า ว่างเปล่า หรืออยากร้องไห้ หรือมีความสิ้นหวังครับ รู้สึกโกรธ หงุดหงิด หรือรำคาญเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้น หมดความสนใจหรือรู้สึกไม่สนุกกิจกรรมส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศสัมพันธ์ กีฬา หรืองานอดิเรกต่างๆครับ
ครับผมและในด้านปัญหาบางบางอย่างเล็กๆน้อยๆเช่นปัญหาการนอนหลับครับ เช่นนอนมากเกินไปหรือนอนไม่หลับครับ แล้วก็ปัญหาต่อมาเป็นความเหนื่อยล้าไม่มีความกระตือรือร้นที่จะทำเรื่องเล็กๆน้อยๆครับ แล้วก็ข้อที่สามคือรู้สึกไร้ค่ารู้สึกผิดหมกมุ่นเรื่องความล้มเหลวที่ผ่านมาแล้วก็คอยโทษตัวเองครับ คิดถึงเรื่องความตายแล้วก็พยายามจะทำร้ายตัวเองฆ่าตัวตายบ่อยๆครับ ส่วนอาการสุดท้ายคือมีอาการป่วยทางกายที่บางครั้งไม่พบสาเหตุเช่นปวดหัวหรือปวดหลังครับ ผู้ป่วยโรคซึมเศร้ามักมีอาการมากจนกระทบชีวิตประจำวันนะครับเช่นการไปโรงเรียนการทำงานหรือการพบปะสังสรรค์บางรายอาจรู้สึกเศร้าหมองครับ
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรคซึมเศร้านะคะที่น้องเขาได้นำมาเล่าสู่ให้กันฟังนะคะอย่างที่น้องเขาบอกไปนะคะว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นโรคทางอารมณ์นะคะที่พบได้ค่อนข้างจะบ่อยนะคะแต่แม่พบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายบางทีก็อยากจะเถียงแล้วเพราะว่าในคนที่ดิฉันรู้จักนะคะคุณผู้ฟังค่ะบางคนก็เป็นผู้ชายและอกสามสองก็ยังมีอาการของโรคซึมเศร้านี้ได้เหมือนกันแต่อย่างที่เราเคยคุยกันหลายต่อหลายครั้งนะคะว่าชีวิตของเราทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ผู้ใหญ่เด็กผู้สูงวัยอะไรก็ตามนะคะชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปดังนั้นบางทีเนี่ยมันก็อาจจะเจอกับปัญหาอุปสรรครวมถึงความสูญเสียอะไรที่เกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันมาแบบกระทันหันเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่จะทำให้อารมณ์มันแบบว่าดิ่งมากๆเลยพออารมณ์ดิ่งมากๆเนี่ยสารเคมีในสมองมันก็ผิดปกติและนั่นคือสาเหตุที่ทำให้อารมณ์เศร้านะคะแปรสภาพนะคะอัพเวลขึ้นเป็นโรคซึมเศร้านั่นเองค่ะดังนั้นถ้าหากว่าสังเกตตัวเองนะคะช่วงนี้ทำไมรู้สึกเศร้าๆว่างเปล่าท้อแท้ ว้าเหวหรือไม่ก็หงุดหงิดอะไรหมดความสนใจคือชีวิตไม่มีความสุขนะเอาง่ายๆนะคะว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยสังเกตง่ายๆก็คือชีวิตทำไมมันไม่มีความสุขเหมือนที่ผ่านๆมาเหมือนที่เคยนะอาจจะเข้าข่ายดังนั้นควรที่จะไปพบคุณหมอทันทีเลยนะคะเพื่อที่จะตรวจดูว่าเอ๊ะเราป่วยจริงหรือเปล่านะคะแล้วมีวิธีการที่จะดูแลตัวเองยังไงมีวิธีการรักษายังไงแต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าโรคซึมเศร้านั้นก็เป็นเหมือนโรคภัยไข้เจ็บอย่างหนึ่งนะคะที่เราสามารถจะรักษาได้นะคะดิฉันอนุมาชัยเศรษฐ์นะคะอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังเช่นเคยค่ะพร้อมกับน้องอีกจริงๆแล้วมีอีกสี่ท่านนะคะแต่ว่านี่เดี๋ยวก็จะแบ่งกันคุยทีละสามคนมั่งหนึ่งคนมั่งใครจะถูกทอดทิ้งอยู่เดียวดาย <laughs> คนสุดท้ายเนี่ยนะตอนนี้มาให้น้องอีกสามท่านนะคะได้แนะนำตัวเลยค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายพิเชษฐ์ เพชรพิทักษ์คีรี คณะมนุษยศาสตร์และนิเทศศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นปีที่หนึ่งครับ จากมหาวิทยาลัยพายัพครับ
ค่ะ
ครับ ผมนายสันติภาพชาตินะครับ คณะมนุษยศาสตร์และนิเทศศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษ ชั้นปีที่หนึ่งจากมหาวิทยาลัยพายัพครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมนายธนินทร์ทุนคำ ศึกษาอยู่คณะมนุษยศาสตร์และนิเทศศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษอยู่ชั้นเออศึกษาปีที่หนึ่งครับผม
ค่ะปีหนึ่งหมดเลยนะคะ
ครับ
สาขาวิชาภาษาอังกฤษเหมือนกันหมดเลยเช่นกันนะคะค่ะเราคุยกันต่อดีกว่านะคะน้องยิ้มไปยิ้มมาแล้วนะคะดิฉันแซวนะคะเรื่องของโรคซึมเศร้านะคะในช่วงนี้จะคุยกันถึงเรื่องของสาเหตุใช่ไหมรวมถึงปัจจัยตัวกระตุ้นโรคซึมเศร้าด้วยเนี่ยนะคะ ค่ะสาเหตุหลักๆของโรคซึมเศร้านี้มีอะไรบ้างคะน้องพี่เช่ใช่ไหมที่จะคุย
ครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
สาเหตุหลักของการเกิดโรคซึมเศร้านะครับหนึ่งเลยก็คือกรรมพันธุ์ครับพบว่ากรรมพันธุ์มีส่วนเกี่ยวข้องสูงในโรคซึมเศร้าครับ โดยเฉพาะในกรณีผู้ป่วยที่มีอาการเป็นซ้ำๆหลายๆครั้งครับสองเลยก็คือสารเคมีในสมองครับ พบว่าในระบบสารเคมีในสมองของผู้ป่วยโรคซึมเศร้า มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างเห็นได้ชัดครับ โดยมีสารที่สำคัญได้แก่ซีโรโทนินและนอร์เอพิเนฟรินครับ ที่ลดลงครับ โดยรวมรวมทั้งอาจมีความผิดปกติของเซลล์รับสื่อสารเคมีเหล่านี้ครับ สามเลยก็คือลักษณะนิสัยครับ บางคนมีแนวคิดที่ทำให้ตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าครับ เช่น มองตัวเองในแง่ลบ มองอดีต เห็นแต่ความผิดพลาดของตัวเองครับ หรือมองโลกในแง่ร้ายเป็นต้น ซึ่งบุคคลเหล่านี้เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่กดดัน เช่น ตกงาน หย่าร้าง ถูกทิ้ง ก็มีแนวโน้มที่อาจจะเกิดโรคซึมเศร้าได้ง่ายครับ ซึ่งหากไม่ได้รับการช่วยเหลือที่เหมาะสม อาการจะมากเกินครับ และอาจจะเป็นซึมเศร้าได้ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นสาเหตุหลักๆนะคะก็คือกรรมพันธุ์นะคะรวมถึงสารเคมีในสมองนะคะแต่ดิฉันว่าใน เรื่องของกรรมพันธุ์เนี่ยเราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะส่วนสารเคมีในสมองก็เช่นเดียวกันนะคะบางทีถ้าอารมณ์เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะคะรวมถึงอาจจะผู้ที่อยู่ในช่วงของวัยทองนะคะที่สารเคมีในร่างกายมันก็ ไม่ค่อยสมดุลอยู่แล้วนะคะก็อาจจะส่งผลกระทบกับสารเคมีในสมองได้เช่นกันนะคะสารที่ทำให้ความสุขลดน้อยลงนะคะก็ทำให้ความสุขเราน้อยลงความสุขเราน้อยลงก็หมายถึงว่าความเศร้าความซึมเราจะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองต่อไปนะคะก็จะมี อีกสาเหตุหนึ่งนะคะที่เป็น สาเหตุให้เกิดโรคซึมเศร้านะคะสาเหตุอะไรคะ
ปัจจัยที่เป็นตัวกระตุ้นของโรคซึมเศร้านะครับหนึ่งครับคือคือความเครียดสะสมนะครับสองก็คือการสูญเสียครั้งใหญ่นะครับหรือคนที่ เรานั้นสูญเสียจากคนที่รักไปนะครับอันที่สามก็คือสภาพจิตใจที่เกิดจากการเลี้ยงดูนะครับสี่ก็คือความสัมพันธ์กับคนรอบข้างไม่ราบรื่นนะครับส่วนสุดท้ายอันที่ห้าก็คือความเสี่ยงทางพันธุกรรมนะครับความเครียดนะครับเป็นอาการที่สามารถเกิดได้กับทุกคนในทุกเพศทุกวัยปัจจุบันพบว่าคนส่วนใหญ่มักจะมีอาการเครียดสะสม อันเนื่องมาจากการใช้ชีวิตที่ตึงเครียดนะครับ บางรายมีความกดดันมากแล้วก็มีความคาดหวังในชีวิตที่สูงซึ่งพอไม่เป็นตามที่เราคาดหวังก็จะทำให้เกิด อาการเครียดสะสมโดยไม่รู้ตัวเช่นกัน ในบางรายครับอาจจะมี อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือโรควิตกกังวลในอนาคตได้
ค่ะแล้วทีนี้เนี่ยพอพูดถึงเรื่องของอาการเครียดสะสมเนี่ยเราก็มีวิธีการที่จะดูแลตัวเองเรื่องของการเครียดสะสมว่าเอ๊ะจะทำยังไงที่จะให้ตัวเองเนี่ยเครียดสะสมน้อยลงมีไหมคะ
ครับ การรักษาอาการเครียดสะสมนะครับ ความเครียดสะสมเป็นภาวะที่สร้างความกังวลและความรบกวนต่อการใช้ชีวิตประจำวัน ในบางรายมีอาการเครียดสะสมมากๆ อาจส่งผลกระทบต่อการทำงานและคนรอบข้างได้ การไปพบจิตแพทย์จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่หาทางออกจากภาวะเครียดสะสมไม่ได้ หลายคนมักเข้าใจว่าการไปพบจิตแพทย์คือการที่เรามีภาวะจิตไม่ปกติ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การไปพบจิตแพทย์เป็นทางออกที่ดีที่สุด และช่วยทำให้เราบรรเทาอาการเครียดสะสม ซึ่งจิตแพทย์จะให้คำปรึกษา และบำบัดให้เราอย่างถูกต้องเพื่อคลายความเครียดอย่างถูกวิธีนั่นเองครับ
ค่ะใช่ค่ะอย่างที่ดิฉันเคยได้ย้ำบ่อยๆนะคะเวลาที่มีน้องนักศึกษาเข้ามาพูดถึงเรื่องของโรคซึมเศร้านะคะว่าโรคซึมเศร้าก็เป็นเหมือนอาการเจ็บป่วยชนิดหนึ่งนะคะเหมือนเราเป็นหวัดปวดหัวตัวร้อนนะคะบางทีเนี่ยถ้ามันหายเองไม่ได้ก็ต้องไปหาหมอหรือว่าทานยานะคะโรคซึมเศร้าก็เช่นเดียวกันค่ะถ้าหากว่ามีอาการแล้วนะคะแล้วมันรู้สึกว่ารบกวนกับการใช้ชีวิตมากๆเลยมันไม่มีความสุขเลยชีวิตนี้นะคะก็ควรที่จะไปพบจิตแพทย์นะคะเพื่อที่จะ ตรวจดูว่าเอ๊ะเราป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจริงหรือเปล่านะคะหรือว่าอาการเข้าข่ายอยู่ประมาณไหนคุณหมอเขาจะให้คำแนะนำให้คำปรึกษารวมถึงอาจจะต้องให้ยามารับประทานเพื่อที่จะปรับสมดุลนะคะในสมองเพื่อให้สารเคมีมันทำงานได้เชื่อมโยงกันนะคะเราจะได้เป็นปกติโดยเร็ววันนั่นเองค่ะในช่วงของสุขภาพดีกับ จี อี New Normal ว่าด้วยเรื่องของโรคซึมเศร้าเนี่ยค่ะโดยที่ในกลุ่มนี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มสุดท้ายของเทอมนี้กันแล้วที่ จี อี นะคะจะมาร่วมจัดรายการกับทาง PayapRadio เราค่ะเดี๋ยวใน ปีการศึกษาหน้านะคะก็ค่อยกลับมาเจอเจอกันใหม่กับน้องๆนักศึกษา ใหม่นะคะในปีหน้าก็แล้วกันส่วนในปีนี้ค่ะโรคซึมเศร้านะคะยังเหลืออีกหนึ่งหัวข้อนะคะ ที่ยังคงไม่ได้คุยกันนะคะต่อเนื่องจากช่วงที่แล้วสักนิดนึงนะคะว่าด้วยปัจจัยนะคะที่ ทำให้เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดโรคซึมเศร้านะคะนอกจากจะเป็นเรื่องความเครียดสะสมนะคะการสูญเสีย คนสำคัญนะคะในชีวิตหรือว่าสภาพจิตใจและความสัมพันธ์กับคนรอบข้างความเสี่ยงทางพันธุกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของ เอ่อจะดูแลตัวเองนะคะยังไงถ้าหากเอ่อ เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยค่ะนะคะ ในช่วงนี้น่าจะเป็นเรื่องของอาการหรือเปล่านะคะการรักษาภาวะซึมเศร้านะคะค่ะที่จะคุยกันต่อนะคะให้น้องที่เหลืออีกคนสุดท้ายไม่เป็นคนสุดท้ายของเทอมเลยนะเนี่ย <laughs> เป็นคนสุดท้ายของรายการ จี อี New Normal เทอมนี้เลยนะคะได้แนะนำตัวก่อนแล้วก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของแนวทางในการรักษาภาวะซึมเศร้านะคะเชิญเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสุทธิศักดิ์ สินสิทธา คณะมนุษยศาสตร์และนิเทศศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นปีที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยพายัพครับ
ค่ะ ก็รู้สึกไงบ้างคะเป็นคนสุดท้ายของกลุ่มของเทอมนี่
ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
ตื่นเต้นหน่อยนะ โอ้ยเสร็จแล้วก็จะโล่งแล้วนะคะ ค่ะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการรักษาภาวะซึมเศร้านะคะ มีแนวทางในการดูแลหรือว่าการรักษายังไงบ้างคะน้องสุทธิศักดิ์
ครับอย่างแรกนะครับคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับบางคนจะมีแนวคิดที่ ทำให้ตัวเองนั้นซึมเศร้าหนักกว่าเดิมครับเช่น การมองตนเองในแง่ลบหรือการมองเห็นอดีตที่เจ็บปวดของตัวเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการมองโลกในแง่ร้ายหรือปัญหาต่างๆนะครับ ซึ่งบุคคลเหล่านี้เมื่อเขาเผชิญกับปัญหาสถานการณ์ที่กดดันเช่นนี้นะครับ ก็จะทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขานั้นถูกทอดทิ้ง แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเกิดซึมเศร้าได้ง่ายครับซึ่งหากเราไม่ได้รับการช่วยเหลือที่เหมาะสมครับอาจกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้การรักษานะครับซึมเศร้าอย่างแรกก็คือการบำบัดด้วยการพูดคุยครับ แล้วก็มีการบำบัดด้วยยา การรักษาจะขึ้นอยู่กับว่าตัวเรานั้นมีภาวะซึมเศร้าขนาดไหนครับหากมีภาวะซึมเศร้าเล็กน้อยแพทย์อาจให้คำแนะนำหรือปรึกษาพูดคุยเฉยๆครับแล้วก็รอดูอาการต่อว่าจะดีขึ้นเองหรือไม่ แล้วก็แพทย์บางท่านก็อาจจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตครับ การลดการเครียดเช่นการออกกำลังกายหรือว่าการให้ความช่วยเหลือต่างๆครับพร้อมกับติดตามอาการครับ และสำหรับคนที่มีภาวะซึมเศร้าระดับปานกลางถึงรุนแรงนะครับ แพทย์จะแนะนำให้ใช้การบำบัดด้วยการพูดคุยร่วมกับใช้ยาต้านทานซึมเศร้านะครับ หรือหากมีอาการที่ซึมเศร้าขั้นรุนแรงจริงๆผู้ป่วยอาจได้รับการส่งต่อไปยังผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตเพื่อเข้ารักษาแบบเข้มข้นและได้รับยาซึมเศร้าร่วมด้วยครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางในการรักษานั่นเองนะคะ อย่างที่ดิฉันบอกไปถ้าหากว่าเรารักษาได้ถูกทางนะคะแบบเอ้ยไปได้ถูกทางเนี่ยนะคะ ก็ จะทำให้มีโอกาสที่จะหายได้เป็นปกตินะคะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นแล้วไม่สนุกหรอก <laughs> ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นโรคไหนไม่ใช่เฉพาะโรคซึมเศร้าอย่างเดียวแล้วโรคอื่นๆโรคไหนก็เป็นแล้วไม่สนุกทั้งนั้น เพียงแต่ว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยมันไม่มีอาการเจ็บป่วยทางร่างกาย แต่ว่ามันทำให้จิตใจของเรานะคะ รู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่มีความสุข ดังนั้นถ้าหากว่าใคร ที่มีอาการนะคะ รู้สึกว่าทำไมชีวิตช่วงนี้มันไม่มีความสุขเลยนะคะ หรือว่ามีคนใกล้เคียงเนี่ยค่ะที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปนะดูไม่ happy happy เหมือนเคยนะคะก็ควรที่จะให้คำแนะนำนะคะ โดยที่ไป พบคุณหมอนะคะ เพื่อที่จะตรวจดูว่า อืม ป่วย หรือว่ามีอาการยังไงนะคะ แล้วก็จะได้รักษาไม่ว่าจะเป็นการให้คำแนะนำนะคะ รวมไปถึงเรื่องของอ่าการให้ยานะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่ารักษาแล้วหายแล้วนะคะ จะได้กลับมานะคะ มีความสุขใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้เหมือนเดิมนั่นเองค่ะ ส่วนน้องๆนะคะ ที่มาพูดคุยกันในวันนี้เมื่อกี้ดิฉันก็เข้าไปแอบถามสักนิดหนึ่งว่ามีใครแบบมีประสบการณ์เคยเป็นหรือเปล่าก็ส่ายหัวกันดิกนะ <laughs> ดีแล้วนะคะ ที่ไม่เป็นนะคะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ขอบคุณน้องๆด้วยนะคะที่มาช่วยจัดรายการในวันนี้โอกาสหน้านะคะถ้าติดใจมาพูดคุยกันต่อได้นะคะลากันไปก่อนค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ จี อี New Normal